Connection established, systems nominal.
โอเคเรียบร้อยครับ
Locking target. Initiating firing sequence. Firing in three, two, one.
What the hell is that?
ปิ้วยิงไปแล้ว
Are you firing a goddamn space laser at my satellite dish?
ยิงใส่มาเลย
Facility power now at fifty percent.
หมายถึงอะไรเหรอครับ อาร์เซนอลเหรอ
Facility operating at
อ๋อ เราอยู่ คนละมิติ
Do you really think this will work?
ครับ เรา อยู่ Dark Aether ไง <laughs> ใช่ไหม
At best, you'll burn out the reactors. At worst, you'll make them explode.
นั่นสิ
Attention, power levels exceeding safety parameters.
That's it, strike team. Get back to the O P C.
ผมกำลังตามไปครับ ผมกำลังตามไป โอเค เรียบร้อยครับ Let's go Our Survivor นะ จังหวะนี้ ถูกไหม เราต้องเอาชีวิตรอดได้ อย่าแคสนะจ๊ะ ขออย่างเดียว เล่นมาชั่วโมงเดียวอย่าเลย อย่าเพิ่งแคสได้ครับ ถ้าไม่ไหวบอกผม ผมมี Crucial Missile อยู่
Sam, what happened to you?
I recognize that voice. Weaver.
คือเฮเลน skin นี้ ขายกูก็ซื้อ
You are Requiem.
นั่นดิมันควรจะเป็นอ่ะ
Run.
ขายก็ได้ ขายก็ซื้อก็บอกแล้ว
Are you fucking kidding me? How do we kill this ungodly creature?
เราจะอยู่กันตรงรถใช่ไหมฮะ
Kill that thing and get out of there. Omega forces are inbound to your position. Target in place. Now!
ยิงทีละสี่ร้อยยี่สิบอ่ะ เฮ้ย ยิงทีได้พันกว่าก็มีนะ ต้องต้องเข้า critical
Try not to get smashed.
เนี่ย ไอ้ท่าไอ้ท่าทุบเนี้ย one hit kill ครับ เฮ้ยการกระสุนหมดจ้า เติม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 
Watch the dog!
เฮ้ยผมกดผิดเวละ ผมก็ต้องปาละ เฮ้ยทำไมผมจอดำวะ อ๋อผมโดนมันค้อนทุบเวรกรรม เออผมโดนมันทุบผมโดนมันทุบโทษทีโทษที ผมลืมดู positioning ตัวเอง อ้าวจอดำคู่เลยป่ะ ผมโยนมังกี้แล้วผมโยนมังกี้แล้ว เฮ้ยซื้อไอ้นี่ไม่ได้ตังค์ไม่พอ เจตังค์พอละ นิดเดียว ตายซะ เรียบร้อย first try ซะที่ไหนล่ะ <laughs> แต่ว่า first try สำหรับพวกเราสองคนเล่นด้วยกันนะ <laughs> ชั่วโมงนิดๆเองนะเนี่ยแป๊บเดียวเอง ไม่มีพอสด้วยนะ คือแบบลุยกันยาวๆ ฟาร์มนิดหน่อยด้วยซ้ำ ผมว่าไม่น่าบอส Easter egg อ่ะ มันตัวใหญ่ไปอ่ะ มันไม่น่าควรโดนควรโดนขวานแล้วมันควรจะคันๆป่ะ
Not coming with us?
There is an operation underway in the Ural Mountains.
อื ม hotfix ใช่ไหม โอเค
I have to stay in the field.
This is the only way.
I told you once, Omega is not who we are.
โอ้โห โกงเกินงั้น นะ
I do this for the good of the motherland. For the good of us all.
มันควรจะ hotfix แล้วล่ะ
Try not to break anything else.
Remember,
มึงขายเหอะ skin เนี้ย มึงขายเหอะไอ้เหี้ยโคตรเท่เลยเนี่ยคาตาน่าอยู่ที่หลังเนี่ย
there's nothing so broken cannot be fixed.
Sam, are you okay?
อ่าจากทาเคมุระ
I'm ready to come in. We have a lot to talk about.
อ่า ก็คือถือถือ Easter egg ทุกอย่าง
Finally!
เออ
Could you have taken any longer to get here?
You were smart to transmit your research.
โอ้เนื้อเรื่องมันก็ยังมีต่ออีกใช่ไหมโหน่าสนใจ
You demonstrated loyalty to an extent.
มากเลย
To an extent? What more do you want?
ก็ดีครับขอ achievement กับถ้วยด้วย ครับ
Wait until we get back to Moscow. We'll see what the Colonel thinks about this.
ก็ดีแค่ไหนแล้วอุตส่าห์มีคนมารับมึงเนี่ย
Really? Do you really want to know what I think? I think I want to see a demonstration of your commitment to Omega.
เออ ผมว่าใช่หรือเพราะว่าผมมันสั้นลงแล้วชุดมัน tactical ว่ะ
Tell me, Doctor, which is your better eye?
มันเกือบจะโล้นเลยอ่ะมันแทบไม่มีผมเลยอะมันเกือบจะโล้นเลยอะ นั่นสิ เออโว้มันดาวไปคนละรอบ ผมมาวิ่งไปโดนมาตืบแม่จอดำเลย ตอนชุบก็จอดำใช่ไหมครับเพราะมันกระทืบลงมา <laughs> ตลกอ่ะ โอเค